เศษนะครับ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอกราบเรียน
มัธยมศึกษาตอนต้นที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้านางวิรงรองวิเศษหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ข้อสามเพื่อให้คณะคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบค่าย ค่ายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นในครั้งนี้จัดให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนแบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวนหนึ่งร้อย ที่มากด้วยประสบการณ์และก็นักศึกษาฝึกประสบการณ์จำนวนสี่สิบเจ็ดคนนักเรียนผู้ช่วยวิทยากรจำนวนสามสิบห้าคนนะคะและก็รวมทั้งผู้เข้าค่ายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในครั้งนี้
กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับมัธยมศึกษา ตอนต้นขึ้นให้กับนักเรียน เพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนนั้นมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และก็มีทักษะในการฝึกปฏิบัติ นะครับในชีวิตประจำวัน โดย การคิดอย่างมีเหตุผลและก็คิดสิ่งประดิษฐ์ต่างๆขึ้นมา ในการจัดกิจกรรมเข้าค่ายในชีวิตของเรา และก็สร้างความเจริญก้าวหน้า ให้กับประเทศชาติ แต่การที่จะมีสิ่งประดิษฐ์ สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับประเทศชาติได้นั้นเราก็จะต้องมีความคิด นะครับที่จะทำ ที่จะสร้างหรือประดิษฐ์สิ่งต่างๆขึ้นมาโดยอาศัยหลักความรู้ ว่าถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นแล้วมันจะมีวิธีการแก้ได้อย่างไรบ้างจากความรู้ที่เราได้เรียนมา หรือจากการสิ่งเหล่านี้ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน
หนึ่งสองสามยิ้มหวานหวาน เอามีท่าไหมครับมีท่าไหมครับผม <laughs> ทูบี เอา ทูบีนวันครับผม อ่า เอาต่อไปครับ โรงเรียนสุจริตครับผมโรงเรียนสุจริตโรงเรียนสุจริต <laughs> แต่มีท่าหนึ่งที่ผมกลัวอยู่ไม่เป็นไรครับเอาท่านี้ก่อน โอเคครับท่าต่อไปครับ อ่าเดี๋ยวท่านท่าน ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเซลฟี่นะครับคุณครูเรากลับหลังหันมาทางนี้ กับลูกๆนักเรียนครับ ท่านท่านผอต้องอยู่ตรงด้านหน้าครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ให้ท่านผอตรงนี้ดีกว่าคุณครูเราก็เป็นเป็นมุม แน่โอเคครับตรงนี้ โอเคเห็นครับเห็นครับตรงนี้อ้าว ท่านผู้เกียรติทุกท่านด้านนี้ด้วยครับ อ่า นี่ อ้าวพร้อมนะครับ พร้อมแล้วเตรียมตัววันจันทร์อังคารพุธยิ้มหวานหวาน แก้ว ต่อสู้ต่อสู้ครับต่อสู้อ่า โอเคเรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือดังๆค่ายของเราก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการขอกราบขอบพระคุณผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการทุกท่านนะครับ
กันก่อนเลยอันดับแรกว่ามาจากชื่ออะไรมาจากห้องไหนนะคะชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อบุ๋มมาจากมหนึ่งทับสองค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้มมาจากมหนึ่งทับสองค่ะ
สวัสดีครับชื่อลีโอมาจากหนึ่งทับสองค่ะ
โอเคเขาบอกว่าเขาอยากได้เต้นเพลงเนสกาแฟใช่ไหม่
ใช
อ่ะเราต้องสอนท่าเต้นเพื่อนก่อน อ่ะเนสกาแฟเนสกาแฟ
เนกาแฟอ่าเนกาแฟ
เนสกาแฟ
เอ๊ะดูก่อนรอบหนึ่งอ่ะหนึ่งเนสกาแฟพร้อม เนสกาแฟสามสี่เนส
เนสกาแฟ Coffee Mate เออ Coffee Mate Coffee Mate เนสกาแฟ
เนสกาแฟเนสกาแฟ Coffee-mate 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 เนสกาแฟ เป็นไง
วันนั้นไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้เอาไหมเอาไหม
เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งกันหน่อย
ใจเย็น ใจเย็นเอาให้อีกรอบให้อีกรอบ อ่ะนะ โอเคเนสกาแฟ Coffee-mate เนสกาแฟ
ครูว่ามันได้แรงกว่านี้อีกสามคนเนี้ย อันนั้นคือแค่มันไม่ใช่แบบนี้อยู่ครูไม่ใช่แบบนี้ คุณรู้จักเขาดีสามคนนี้ เอาเพื่อนมาหน่อยเอาเพื่อนมา ตัวแทนห้องแต่ละ ป้อนป้อนอยู่ไหนป้อนมาป้อนป้อนอยู่ไหน
น้องป้อนน้องป้อน
เออ มาหมดหรือยังปานวาดอยู่ไหนปานวาดเออ เอาตัวทีเด็ดมาให้หมด หนึ่งทับสิบยังไม่ส่งตัวแทนมาผู้ชายทั้งหมดเลยข้างหลังหนึ่งทับสิบ เห็นไหมเห็นไหมตรงนั้น มสองมาหน่อยมสองไม่มีมสองไม่มี เอามสองมาหนึ่งอ่ามสามไม่มีมสาม ครูรู้อยู่นะว่าใครอยู่มสามลุกขึ้นมาเลยไม่ต้องมายิ้มลุกขึ้นมาตัวแทนหนึ่งคนเร็วๆมสามมา เอาสองคนเลยเอาสองคนเลย แต่คอฟฟี่เมทเออ คอฟฟี่เมทคอฟฟี่เมทเนกาแฟเออ
เนสกาแฟ เนสกาแฟเนสกาแฟ Coffee-mate
ฮึบฮึบ
Coffee-mate Coffee-mate เนสกาแฟ ไม่แรงเลยทุกคน